This here that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one, them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself.
Hello Good morning ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์วันนี้นะเราจะพาทุกคนนะครับมาตระเวนนะครับไล่ล่านะครับมิชลินสตาร์นะครับเอากันแบบว่าให้จุใจให้จุกจุกจุก เอาละครับและสำหรับร้านแรกของเรานะครับมาพบกันที่ร้านซงฟาบักกุเตนะครับเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อนะครับแล้วก็ร้านพื้นเมืองเนี่ยของประเทศสิงคโปร์เลยนะครับคือสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ชอบกินซุปร้อนๆนะครับแล้วก็ชอบกินพวกเนื้อสัตว์เนาะที่เอามาต้มเนี่ยมันก็เลยทำให้บักกุเตเนี่ยกลายเป็นอาหารพื้นเมืองที่ได้รับความนิยมมากนะครับซึ่งร้านซงฟาเนี่ยเป็นร้านที่มีสาขาเนี่ยอยู่ทั่วเอเชียเลยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นร้านที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์นะครับติดต่อกันตลอด เจ็ด ปีครับ เอาละครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านซงฟานะครับบักกุเตนะก็เราสั่งมาแล้วเซตแรกนะครับอันนี้จะเป็น lunch set คือที่เนี่ยเขาจะขายเป็น à la carte กับเป็นเซตเนาะซึ่งคนส่วนใหญ่ที่นิยมกันที่เราดูรีวิวมาเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้สั่งเป็นเซตมาก่อนนะครับเพื่อมาลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงในนี้ครับก็จะมี ข้าวนะครับตัวนี้เป็นบักกุเตนะครับเนื้อเปื่อยมากดูเลย นะครับดูเลยก็มีอันนี้เป็นผักดองนะครับแล้วก็มีปาท่องโก๋มาให้แล้วก็จะมีน้ำครับน้ำชามาให้อันหนึ่ง อื้อหือ หอมมันแล้วก็มีกลิ่นพริกไทยอ่อนๆส่วนหมู ลองชิมเนื้อหมูดูนะ โอเคถือว่านุ่มแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าละลายในปากนะครับอืม ครับ อืม กรอบดีแล้วแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะครับอันนี้คือเหมือนลักษณะคล้ายๆขาหมู ขาหมูโอ้โหนุ่มเปื่อยมาก ดูดิ อืม อร่อยอืม ละลายในปากเลย เยี่ยม
Hot damn. Call the police and I'm fireman. I'm too hot. Hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Hot damn. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too
อ่าเอาละครับทุกคนก็ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่เราตั้งใจจะมากันเนาะครับเขาบอกมาถึงสิงคโปร์แล้วเนาะมีสองอย่างที่ต้องกินนะครับหนึ่งคือข้าวมันไก่และสองก็คือลอดช่องทุย <laughs> นะครับรอเล่นนะครับก็บอกอีกหนึ่งเมนูเนาะที่เราตั้งใจจะมากินที่นี่นะครับก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์โอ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 ร้านที่เรามากินข้าวมันไก่ในวันนี้นะครับเป็นร้านหนึ่งในร้านที่ได้รับการันตีว่าเป็นหนึ่งใน recommend นะครับจาก Michelin Guide นะครับ นั่นก็คือร้านเถียนเถียนไหหนาน Chicken Rice นะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะที่เราตั้งใจมาเลยนะครับก็คือมาข้าวมันไก่แล้วเอ้ยไม่ใช่มาสิงคโปร์แล้วมันก็ต้องกินข้าวมันไก่อะเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยครับข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับคือร้านเนี่ยชื่อว่าร้านเถียนเถียน Chicken Rice นะครับตั้งอยู่แถวแถวแม็กซ์เวลล์เนาะก็คือเราลอง search ดูได้มันเป็นร้านที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์นะครับแล้วร้านเนี้ยนะครับจุดเด่นของเขาแน่นอนครับก็คือตัวนี้เลยครับ นี่น้ำซอสนะครับ อืมโอ้โหโคตรอร่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้สั่งอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยครับเมนูแรกของเรานะครับก็แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเป็นข้าวมันไก่เนาะเราสั่งไซส์ M มาจานหนึ่งอะครับอยู่ที่ประมาณหกเหรียญนะครับโดยประมาณ ส่วนตัวต่อมาครับตัวนี้นะครับเป็นเอ่อผักกวางตุ้งนะครับราดซอสหอยนางรมนะครับอ่าก็เป็น oyster sauce with vegetable ก็ประมาณสี่เหรียญแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นตัวถั่วงอกนะครับอ่าถั่วงอกเนี่ยก็ประมาณสี่เหรียญนะครับก็จะมีราดซอสราดอะไรมานะครับก็โอเค อืม มันคอลลาเจนมากเลยอ่ะ อืม มันจะไม่เหมือนไก่บ้านเรานะคือไก่บ้านเรามันจะมีเคี้ยวมี texture แต่เนี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบ เนื้อนุ่มๆที่แบบ อืมเคี้ยวง่ายมากเลยอะ ละลายไปในปากเลย อืม ไม่แปลกใจที่ทำไมได้มิชลินไกด์นะครับก็แวะลองมากินกันได้นะครับอยู่ที่แม็กซ์เวลล์ครับชื่อเถียนเถียนข้าวมันไก่ครับ
Retire, man. I'm too hot. Hot damn. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. Hot damn. And my bad, bad, that money.
โอ้ยเอาละครับแล้วต้องบอกว่าอีกร้านหนึ่งนะครับที่มาสิงคโปร์ทีไรเนี่ยไม่แวะทานไม่ได้นะครับนั่นก็คือร้าน Hawker Chan นะครับซึ่งเป็นร้านที่เคยได้รับรางวัลนะครับหนึ่งดาวที่ถูกที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นร้านที่ผมเนี่ยมากินหมูกรอบแล้วก็ไก่ย่างที่เนี่ยเป็นประจำเลยครับ อย่างแรกเลยครับที่เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ดังนะคือตัวนี้นี่ อันนี้คือตัวไก่หมักซอสโซยุนะครับอันนี้ให้ดูหน้าตาก่อน อ่าเห็นปะ เนื้อแน่น แล้วก็ หนังค่อนข้างอร่อยแล้วก็ไก่มีรสชาติโอเคถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้นี่เรามีสั่งมาอีกเมนูครับเมนูนี้คือบะหมี่หมูกรอบที่เอาจริงๆเป็นคนชอบกินหมูกรอบมากก็เลยแบบอยากลองกินดูนะครับคือหน้าตาเนี่ยน่ากินมากนะครับแต่ว่านี่อันนี้คือหน้าตาหมูกรอบเขานะเรียงเป็นชั้นสวยมากน่าทานอืมอืม
โหเสียงเคี้ยว
อืม
กรอบมากเลยอ่ะ
คือความกรอบเนี่ยสิบคะแนนทันทันทันเราก็มาถึงแล้วครับสามหนึ่งสาม at Somerset นะครับตอนนี้เราจะมาทานร้านอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านอะไรนะร้านราเมงร้านราเมงนึกตั้งนานเออเป็นหนึ่งในร้านราเมงครับและเป็นราเมงร้านเดียวในสิงคโปร์นะครับที่ได้รางวัลมิชลินสตาร์หนึ่งดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ความว่ามิชลินสตาร์หนึ่งดาวเนี่ยที่เขาล่ำลือเนี่ยมันจะโดนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดูไป
Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you.
เอาละครับตอนนี้นะครับก็เมนู signature ของเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเมนู signature ของที่ร้านเลยสำหรับคนที่มาที่นี่เนาะต้องสั่งทุกคนนะครับชื่อเมนูนี้ว่า Original Truffle Shoyu Soba นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ราคาเนี่ย สิบหกจุดแปด เหรียญเส้นเนี่ยมันมีความเหนียวนุ่มกำลังดีจะว่ากำลังดีแล้วกันนะครับเขาบอกสูตรที่นี่เป็นสูตรทรัฟเฟิลเนาะกลิ่นชัดมากอืมคือกินเข้าไปคำแรกเนี่ยรสไม่ได้หนักถึงขั้นว่าแบบมันจะตีขึ้นมานะก็คือจะเบาๆนิดนึงแล้วก็พอสัมผัสที่สองสามเนี่ยมันกลายเป็นเริ่มมีกลิ่นทรัฟเฟิลละตีขึ้นมาแล้วก็อวนอยู่ในปากแล้วก็อาจจะมีกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็เค็มนิดๆนะครับแต่ว่ารสชาติเบาๆแบบสดได้ง่ายๆสบายๆเลยถือว่าดีเลยนะครับโอเคครับแล้วก็เมนูต่อมาเนาะเมนูที่สองของเรานะครับคืออาเกโมโนะด้งนะครับซึ่งเมนูนี้เขารวมของทอดเนี่ยเอาไว้ในจานเดียวถือว่าคุ้มค่านะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด เหรียญนะครับอืมอืมเว้ย อืม คือ เห็น texture กุ้งป่ะ อืมคือแป้งดี เนื้อแน่นเยี่ยมกุ้งคือเยี่ยมเลย ใครที่ หิวเนาะแล้วอยากทานข้าวหรือใครที่ เอ่ออยากกินที่เป็นข้าวหน่อยต้องบอกตัวนี้ work นะครับก็ยังไงลองมาชิมกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ recommend โอเคครับแล้วก็เมนูต่อมานะครับที่ต้องบอกว่า อยากจะลองแล้วก็ตั้งใจจะมาชิมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเมนูทงคัตสึโซบะนะครับต้องบอกว่ามันเป็นอีกอันนึงเลยที่ตั้งใจมาเพราะว่าอยากจะลองชิมว่าด้วยความหอมของเส้นที่เขาล่ำลือเนี่ย นะครับมันเหมือนกับที่ไทยมากน้อยแค่ไหน นี่ น้ำมันดู นี่ครับ เข้มข้นมาก ว้าว โอ้ โอ้อันนี้ดีเลยนะครับดีเลยคือถ้าเทียบกันกับในบ้านเราหรือว่าร้านดังๆเนี่ยในเมืองไทยต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเข้มข้นคือความเข้มข้นเนี่ยรู้สึกได้จากการชิมหรือกินลงไปกลืนลงคอเนี่ยรู้เลยว่าเข้มข้นมากคือเคี่ยวนานมากแต่สิ่งหนึ่งคือ ไม่รู้สึกเลี่ยน แปลกนิดนึง เนี่ยลองสังเกตดูด้านบนอ่ะเห็นป่ะ มันไม่ได้มันนะเห็นป่ะ มันไม่ได้มันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้กินแล้วมันไม่รู้สึกเลี่ยนขนาดนั้นนะครับอืม อืมอันนี้ดีอันนี้อันนี้ recommend นะครับถ้าเกิดว่าให้วัดเนาะคือบอกเลยว่าสูสีมากคือถ้าใครมาเนี่ยถ้าไม่ได้ทานทรัฟเฟิลแนะนำกินทงคัตสึ เด็ดแน่นอนนะครับต้องลองมากินดู เอาละครับแล้วแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับการเดินทางมาประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือร้านโอเด็ดนะครับเป็นร้านของเชฟจูเลียนนะครับที่ต้องบอกว่าได้รับรางวัลนะครับมิชลินสตาร์สองดาวตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็คือปีแรกที่เปิดนะครับและหลังจากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ครับก็ได้รับรางวัลนะครับจากสองดาวกลายเป็นสามดาวและยังติดโผนะครับเป็นหนึ่งในร้านที่ดีที่สุดในเอเชียอีกด้วยครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับ เราจะเริ่มมาจากอูนิก่อน อูนิฮอกไกโด เมื่อกี้อูนิ toast อันนี้เป็น most caviar เจ๋งไหมเดี๋ยวดู ลองนะ คาเวียร์ดีมาก โอ้คาเวียร์ชัดมาก คือเนื้อปลา นะครับเขาบอกให้เราลอง เด้งเด้งมาก เด้งเกิน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของที่นี่นะครับนั่นก็คือ pigeon หรือว่า นกพิราบนะครับต้องบอกเป็นนกพิราบที่มาจากประเทศฝรั่งเศส ครับเขาเมื่อกี้คนเสิร์ฟมาเล่นมุกเขาบอกบินมาไกล
Okay, so together with your visual, so we have
อร่อยเลย อร่อยมาก โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ดำเนินการมาถึง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการมาที่ร้านโอเด็ตนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่อร่อยไม่แพ้กับ main course นะนั่นก็คือ ทันแท้ เฮ้ยของหวาน นี่ เขาบอกว่านี่คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่ วอชลิน ประมาณนี้นะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ นี่ก็จะ เป็นประมาณนี้แข็งๆ ครับ อร่อย ครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับร้านโอเด็ตเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่จะอยู่ในความทรงจำของผมแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นร้านที่อร่อยมากนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะติดตามเรื่องของการชิมนะครับหรือว่าการกินนะครับแล้วก็ตามล่าหาร้านมิชลินสตาร์เนี่ยสามารถติดตามกันได้นะครับโดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ